ใน episode นี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงว่าเราจะทานกี่มื้อแล้วเราจะแบ่งโปรตีน carb fat แบบไหนนะครับในแต่ละมื้อถึงจะเหมาะสมนะครับแล้วก็ผมทำแบบไหน เรามาดูกันก่อนเลยนะครับจุดประสงค์ของการแบ่งมื้อเนี่ย ทำเพื่ออะไรทำเพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายของการ diet เป้าหมายของการ diet เนี่ย รักษากล้ามเนื้อลดไขมันถูกไหมครับ ดีกว่านั้นก็สร้างกล้ามเนื้อใช่นะครับรวมทั้งจะต้องลด side effect จากการ diet ให้เหลือน้อยที่สุด side effect จากการ diet ที่ผมบอกเนี่ยคืออะไรเรื่องของการนอนหลับไม่ดีนะครับเรื่องความล้าความเพลียความหิวระหว่างวันซึ่งตอนแรกของการ diet เนี่ยมันอาจจะไม่มาแต่ถ้าคุณลดไปสักระยะอย่างของผมเนี่ยดูผลลัพธ์กันก่อนครับอันนี้คือสัปดาห์ที่ 11 12 แล้วนะครับเนี่ยดูดิ lean ลงมาเยอะขนาดนี้นะครับ side effect มันก็เริ่มมาแล้วเราต้องมีเทคนิคนะครับรวมถึงการแบ่งมื้ออาหารให้เหมาะสม เรามาดูว่าถ้าเราทานบ่อยจนเกินไปมันจะเป็นยังไงนะครับเขาก็มีงานวิจัยที่เขาฉีดกรดอะมิโนเนี่ยเข้าสู่กระแสเลือดตลอดเวลาเลยนะครับเพราะว่าเราต้องการให้การกระตุ้นการสังเคราะห์โปรตีนมันเกิดต่อเนื่องไง แต่ความเป็นจริงเป็นอย่างนั้นไหมฮะ ความเป็นจริงคืออัตราการสังเคราะห์โปรตีนเนี่ยนะครับมันจะ peak ประมาณ2ชั่วโมงแรกครับแล้วก็ drop ลงถึงแม้จะผ่านไป6ชั่วโมงแล้วมันก็ยัง drop ลงอยู่นะครับต่อให้เราฉีดกรดอะมิโนเข้าสู่กระแสเลือดตลอดนะครับ ความเป็นจริงคืออะไรถ้าคุณทานถี่เกินไปเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ดีอย่างที่คิดเพราะร่างกายต้องมีช่วงเว้นเพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยมัน sensitive ต่อการดูดและรับสารอาหารอีกรอบหนึ่ง การสังเคราะห์โปรตีนเยอะนั่นหมายความว่าคุณสามารถรักษากล้ามเนื้อหรือดีกว่านั้นก็ช่วยเพิ่มกล้ามเนื้อในช่วง diet ให้มากขึ้นนั่นเองส่วนในเรื่องของความหิวล่ะ ก็มีงานวิจัยบอกเหมือนกันนะครับว่าทานบ่อยเกินไปเนี่ยเผลอๆลดความหิวนะครับคุมความหิวได้แย่กว่าการทานแค่3มื้อเสียอีกเพราะฉะนั้นสุดโต่งทานบ่อยมื้อมันก็ไม่ได้ดีทีนี้เรามาดูทานแบบน้อยมื้อเกินไปเลยไม่ทานเลยดีไหม มันไม่ได้อยู่แล้วนะครับน้อยสุดคืออะไรทาน1มื้อต่อวันนะครับมีงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ในปีล่าสุดเช่นกันนะครับ ก็พบว่าอาสาสมัครเนี่ยที่ฝึกแบบ full body ย้ำว่า full body นะครับ แล้วเขาก็ทานมื้อใหญ่โปรตีนมื้อใหญ่ทีเดียวเลยนะครับเป็นโปรตีนคล้ายๆเคซีนครับทำให้การดูดซึมเนี่ยช้าปรากฏว่าการสังเคราะห์โปรตีนครับไม่ได้ peak แค่2ชั่วโมงแรกแล้วทีนี้ peak ยาวเลยครับค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มยาว ประมาณไป12ชั่วโมงเลยโอ้โหนานมาก หมายความว่าเราสามารถกินมื้อเดียวได้สิแบบเนี้ย แต่เดี๋ยวก่อนนะครับมันมีสิ่งที่ต้องศึกษาต่อไปอีกมากเช่นอะไรครับ อันเนี้ยเขาฝึกแบบ full body คำถามคือคุณสามารถเล่นกล้ามเนื้อ full body ได้เกือบทุกวันไหม มันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ สมมติว่าวันนี้คุณเล่นอกเล่นหลังพรุ่งนี้เรามาเล่นขา ถ้าวันนี้เราเล่นขานะครับเล่นกล้ามเนื้อขานะแล้วเราทานมื้อเดียว การันตีไหมว่าไอ้กล้ามเนื้อที่เราไม่ได้เล่นอย่างกล้ามเนื้ออกกล้ามเนื้อหลังมันจะถูกกระตุ้นการสังเคราะห์โปรตีนได้เพียงพอเพราะว่าเราเล่นไปเมื่อวานถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้การันตีเลยนะครับและอย่าลืมว่าการสร้างและสลายกล้ามเนื้อเนี่ยมันเกิดตลอดเวลานะครับเวลาที่เราไม่ได้ทานนานๆมันก็ catabolic สลายเวลาที่เราทานมันก็สร้างภาวะปกติเนี่ยนะครับที่เราไม่ได้ diet เนี่ยร่างกายมันก็สร้างให้มันเท่ากับที่มันสลายไปหรืออาจจะมากกว่า แต่พอคุณ diet เนี่ยการันตีไหมว่าเวลาทานอาหารแล้วเนี่ยกล้ามมันสร้างคืนเท่าเดิม ไม่ได้การันตีนะครับภาวะ catabolic ตรงนี้เนี่ยถ้าคุณตัดอาหารลง 20% มีงานวิจัยบอกว่าการสังเคราะห์โปรตีนเนี่ยลดลง 20% นะครับในขณะที่ภาวะ catabolic เนี่ยเกิดตลอดแม้กระทั่งคนที่เขาเป็นนักเพาะกายนะครับในเวทีประกวด Natural ที่มีชื่อเสียงอย่าง World Natural Bodybuilding Federation ของต่างประเทศเนี่ยเขายังแบ่งทาน 3-6 มื้อต่อวันกล้ามเนื้อก็ยังมีหายบ้างเลยในช่วงที่ลดไขมันท้องล่างแบบลีนสุดๆเรานึกออกไหมแล้วคุณยิ่งกินแค่มื้อเดียวมันจะไปเหลืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นยิ่งคุณลีนมากๆเนี่ยผมแนะนำว่ามื้อเดียวอาจจะไม่พอนะครับเพิ่มขึ้นมาจุดอยู่ตรงกลางคืออะไร 2 ถึง 4 มื้อต่อวันนะครับ แล้วเราจะเลือกยังไงนะครับ Key Point tip ที่1นะครับอย่าปล่อยให้เรามีภาวะ catabolic ที่นานเกินไปเช่นคุณตื่นเช้ามาไม่ได้ทานอะไรเลยลากไปถึงเย็นเลยนะครับ ชั่วโมงภาวะ catabolic มันนานเกินไหมถ้าอยากจะทานมื้อใหญ่มื้อเดียว แนะนำอย่างนี้ครับอาจจะทานมื้อย่อยตอนเช้าเวย์โปรตีนผลไม้กลางวันก็อาจจะมีโปรตีนนิดนึงเพื่อกระตุ้นการสังเคราะห์โปรตีนคุณไม่ต้องทานมื้อใหญ่ก็ได้ แล้วอยากอิ่มใช่ไหมครับไปทานมื้อใหญ่ทีเดียวสำหรับใครที่ชอบ fasting ลองมา adapt ประยุกต์แบบนี้ดูจะช่วยรักษากล้ามเนื้อเอาไว้ได้อย่าปล่อยให้ตัวเองเกิดภาวะ catabolic หรือไม่ทานนานเกินไปหรือบางคนตื่นมาทานเช้าแล้วไม่ทานอะไรเลย นะแล้วก็นอนหลับไปตื่นมาอย่างเงี้ยภาวะ catabolic มันนานเกินไปคุณอาจจะถ้าชอบทานเช้า ทานมื้อเย็นหรือมื้อใกล้ๆนอนอีกนิดนึงเพื่อกระตุ้นการสังเคราะห์โปรตีนขึ้นมาหน่อยนึง ไม่ให้เกิดภาวะสลายนานเกินไปตามที่ผมได้อธิบายนั่นเองนะครับ ข้อที่2นะครับการกระจายมื้อของเพื่อนๆเนี่ย จะต้องทำให้เรามีแรงออกกำลังกายด้วยนะ เทคนิคหนึ่งที่ผมใช้นะครับถึงแม้ว่าช่วงปกติเนี่ยคุณอาจจะแบ่งสารอาหารเท่าๆกันเลยเกือบทุกมื้อเช่นคุณทานโปรตีนเนี่ยนะฮะประมาณ150 กรัมต่อวันทาน3มื้อก็มื้อละ50ใช่ไหม อันเนี้ยโอเคโปรตีนเนี่ยเขามักจะแบ่งเท่ากันครับแต่ส่วนของคาร์โบไฮเดรตล่ะบางคนแบ่งออกมาทานคาร์โบไฮเดรตวันละ200 กรัมทานประมาณ3มื้อตกมื้อละ60 กรัมแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณ lean มากๆ คุณจะพบว่าแรงในการออกกำลังมันเริ่มตก เราอาจจะแบ่งคาร์โบไฮเดรตส่วนใหญ่นะครับ เช่น อาจจะเอาคาร์โบไฮเดรตเนี่ยไปกองกันไว้ในช่วงออกกำลังกายหรือใกล้ๆสำหรับผมเองเนี่ยผมจะชอบ เอาไปกองกันเยอะๆในช่วงหลังออกกำลังกาย เพราะมันเป็นการทำให้ผมรู้สึกสดชื่น และพร้อมที่จะทำงานต่อนะครับ ไม่ต้องการให้รู้สึกเพลีย ส่วนตอนเช้าเนี่ยผมจะเน้นแค่กาแฟดำเวย์โปรตีน หรืออาหารเบาๆ พวกผลไม้นะครับ เพื่อให้มันพอลากชั่วโมงยาวไปได้หน่อยหนึ่งแล้วเอาอาหารไปกองรวมกัน คล้ายๆกับ fast แหละครับ แต่ไม่เชิง fast ทีเดียว แต่ผมทำอย่างนั้นเนี่ยผมอิ่มมากกว่า แล้วผมก็ทานอีกมื้อหนึ่งประมาณใกล้ๆนอนเลยนะครับ อย่างที่ผมเคยทำ vlog ให้กับเพื่อนๆรับชมนั่นเอง และถ้าใครสามารถที่จะจัดสารอาหารได้อย่างแม่นๆเนี่ย ก็ให้ช่วงที่ไม่ได้ weight training เนี่ยเพิ่มสัดส่วนการทานไขมันมากขึ้นนะครับ การดูดซึมสารอาหารของเพื่อนๆเนี่ยมันก็จะชะลอแล้วช้าลงและทำให้คุณอิ่มนานมากขึ้น โอ้โห อาหารหนึ่งผมชอบมากนะครับ ที่มันดูดซึมช้าหน่อย ถ้าใครทานแล้วไม่ท้องอืดนะ โยเกิร์ต นม อันนี้ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับ ถ้าทานแบบ low fat เนี่ยแคลมันนิดเดียวแล้วทำให้ผมอยู่ท้องและอิ่มได้นานมากๆนะครับ ในช่วงที่ผมไม่ได้ใกล้การออกกำลังกายเนี่ยทำให้ผมโอ้ยืนระยะได้นานมากๆ ทนความหิวได้นานมากๆ ปัจจัยต่อมานะครับ นั่นก็คือเรื่องของการนอนหลับ ถึงแม้คุณจะแบ่งกี่มื้อก็ได้นะครับ ใช่ครับ แต่บางคนเนี่ยพอ lean มากๆ อย่างผมเองเนี่ยเริ่มมีปัญหาเรื่องของการนอนหลับบ้างแล้วนะครับ เช่นตื่นกลางดึกแล้วหลับต่อยากหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นนกลไกธรรมชาติที่ร่างกายบอกว่า คุณนอนทำไมตื่นไปหาอะไรกินซะนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไขมันหมดตัวจะเสียชีวิตขึ้นมายุ่งเลยนะฮะ เทคนิคหนึ่งนะครับก็คือผมจะแบ่งคาร์โบไฮเดรตบางส่วนครับไปไว้ใกล้มื้อสุดท้ายก่อนนอนคาร์โบไฮเดรตเนี่ยร่างกายมันสามารถดูดซึมเก็บไว้ได้ทั้งที่กล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็เก็บไว้ที่ตับนะครับ ทีนี้ถ้าคาร์โบไฮเดรตหรือไกลโคเจนเนี่ยมันต่ำเกินไปร่างกายจะ sensitive ได้ว่าอยู่ในภาวะขาดสารอาหารมากๆนะครับ โดยเฉพาะคนที่ lean สุดๆ การเติมกลับตรงนี้นะครับ ก็ทำให้ร่างกายหลับได้ดีมากขึ้น โอ้จริงๆถ้าพูดถึงการนอนหลับเนี่ยมันมีเทคนิคปลีกย่อยเยอะ เช่นพวกอาหารเสริมช่วยในการนอนหลับบางคนเนี่ยขาดแร่ธาตุเดี๋ยวเราจะมาพูดกันถึงหัวข้อหลังๆกันต่อไป นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ยังไม่มีแนวทางนะครับ หรืออยาก lean สุดๆนะครับ แล้วก็เจอปัญหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฝึกกล้ามเนื้อหาอยากเน้นกล้ามเนื้อส่วนไหนแล้วมันไม่ขึ้นนะครับ ทักมาคุยกันนะครับ คุณต้องมี plan ที่ถูกต้องนะครับ จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายที่เราต้องการได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น weight training เรื่องของอาหาร cardio ยังไงเจอปัญหาหน้างานจะถามใครมาปรึกษากับผมได้นะครับ ทางข้างล่างนี้เลยนะครับ ตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นอยู่นะครับ ถ้าสนใจก็ทักกันเข้ามานะครับ อยากให้ทำคลิปแนวไหนเพิ่มเติมนะครับ สงสัยจุดไหนคอมเมนต์แล้วเจอกันคลิปหน้า ผมอาจารย์ Gundam ครับ